สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็จะมาลงโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ โค้งสุดท้ายคลิปนี้ลุงเนียงก็จะลงให้ ทั้งบนและล่างนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับลุงเนียงก็จะลงให้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ โค้งสุดท้ายเนี่ย ลุงเนียงจะ ให้วิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างแล้วก็จับคู่ให้ด้วยนะครับ จับคู่ให้ แล้วก็บนก็จะมีสามตัวให้ไปด้วยนะครับ ก็ หวังว่า คงจะถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ บนนะครับ วิ่ง เจ็ดกับเก้านะครับ จับคู่นะครับจับคู่ เจ็ดสอง เจ็ดแปด ก็เจ็ดเก้านะครับ เก้าก็มี หนึ่งเก้า สองเก้า แล้วก็ห้าเก้านะครับ หกหางนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมไปกลับเอาเองนะครับ อันนี้หกหาง ไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะ ก็สองตัวนะครับสามตัวทีนี้สามตัว ก็ แปด เจ็ด สองนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ เจ็ด สอง เก้านะครับ อันนี้ สามตัวนี้นะครับ ปากกาสีแดงก็หมดซะด้วย <laughs> จะเน้นให้ท่านผู้ชมนะครับก็ เน้นไม่ค่อยได้ เพราะปากกามันหมด นะครับ นะครับ ที่ลุงเนียง ทำรูปดอกจันไว้หมายถึงเป็นตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น สองตัวก็คือ แล้วก็สองเก้านะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่เป็น เลขบนนะครับ ลุงเนียงจะแยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูล่างนะครับล่าง ทีนี้ก็มาล่างกันเลยนะครับ อ่ะล่างนะครับ วิ่ง ศูนย์ตัวเดียวนะครับล่างนะครับวิ่งศูนย์ตัวเดียว จับคู่ ก็คือ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ อันนี้นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบตัวกลับก็กลับเอาเลยนะครับ ตัวนี้เน้นเจ็ดนะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภานะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ หวังว่า คงจะถูกใจท่านผู้ชม บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ พิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ทุกตัวเลขนั้นมันเป็นแค่แนวทางนะครับเพราะฉะนั้น ก็จงพิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับ นี่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ ส่วน คลิปต่อไปนั้นจะ ลง เลขวิ่งกองสลากแตกนะครับเลขวิ่งกองสลากแตก รอดูกันนะครับว่า จะตรงใจท่านหรือเปล่านะครับ ก็เลขวิ่งกองสลากแตกนั้นงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะครับ ก็ เข้าทั้งเลขวิ่งและก็เข้าทั้งจับคู่ให้ไปนะครับเจ็ดเก้านะครับงวดที่แล้ว ทีนี้งวดนี้เนี่ย เลขวิ่งกองสลากแตก ก็ลุงเนียงก็ได้คัดสรรมาแล้วนะครับ ก็จะลงให้ท่านผู้ชม ได้ชมในคลิปต่อจากคลิปนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ